สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้กินง่ายๆกับอ้ายกิกุ๋ยพี่น้อง แล้วกินเช้าพี่น้อง ได้ผัดพริกเนื้อ เบิ่งพี่น้อง เนื้อติดมัน หอมๆ ผัด ข้าวฮ้อนๆ ผัดเองกินเองพี่น้อง มื้อนี้เฮ็ดกินแต่เช้า แล้วเราก็เฮ็ดเวียกต่อครับ เบิ่งพี่น้อง ผัดเนื้อ พริกหยวก บักพริกสด แล้วก็ต้นหอมพี่น้อง ครับ กินนำกันครับ หากินง่ายๆ เช้าๆ พริกหยวกพี่น้อง หวาน พี่น้องได้กินข้าวเช้าแล้วบ่ครับ ถึงบ่ทันกินข้าวมากินกันครับผม บ่ยากผมอะ กินง่ายกับอ้ายกิกุ๋ยคือเก่า ผัดพริกเนื้อ บ่รู้ว่าพริกนี่เขาเอิ้นว่าพริกหยังพี่น้อง ส้มแดงๆ เอิ้นว่าพริกกะเหรี่ยงบ่ พริกกะเหรี่ยง เผ็ด ออกหูแล้วบัดนี้พี่น้อง ผัดเอง เดี๋ยวมื้อหน้าเฮ็ดสู่เบิ่งครับว่าเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดจั่งใด๋ฮะน้อง แซ่บๆนำกันครับ เผ็ดแล้วบัดนี้ เผ็ดแล้ว เผ็ด เผ็ด เผ็ดพี่น้อง พริกเผ็ดเด้ บักพริกยามหนาวเผ็ด เผ็ดแล้วพี่น้อง ไปหาน้ำกินก่อนครับ ไว้ส่ำนี้ก่อนครับผมครับ สวัสดีครับ